สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานนวลจันทร์นะครับผม ป๋าต่อมนะครับ เอา10 ล้อหัวลากนะครับ ไม่ใช่10 ล้อ18 ล้อนะครับ เอาดินลูกลังมาลงนะครับ นี่ฮะ ล้อคันใหญ่ๆยาวๆเลยครับ ใส่หัวทำไมอ่ะป๋าตอม <laughs> ดูการถอยออกนะครับ ถมที่นะครับงานถมที่นะฮะ ถมที่บ้านพัก ป๋าตอมถอยยากนะครับ เนาะ ประตูรั้วแคบนะครับ เทพ
กี่เที่ยวแล้วเนี่ยเช้ามา
สอง นี่ก็สองเป็นสี่ครับ
คันละสองเลยเหรอ
ไอ้เมื่อเช้าคาราเที่ยว เมื่อเช้าก็คือคาราเที่ยวอันนี้ก็เที่ยวที่สอง
อันนี้เที่ยวที่สอง
ครับ
อันนี้เที่ยวที่สอง
ครับเมื่อเช้าลงตรงนู้น
พูดง่ายว่าคันนี้เที่ยวที่เมื่อเช้าลงคันละเที่ยว แล้วนี่มาใหม่เป็นเที่ยวที่สาม
ครับ สอง
ไม่ต่อคันเนี่ยหรือต่อ
ต่อคันละสองเที่ยว
ทั้งสองคันเนี่ยเหรอ
ครับคันละสองเที่ยวนี้
เนี่ยคือสองคันเนี่ยสองคันละสองเที่ยวนี้
ครับ
ก็เป็นสี่เที่ยว
ครับ
วันคือเที่ยวนี้เที่ยวที่สี่ เที่ยวนี้เที่ยวที่สี่
ครับ
ผมก็เลยงงไง
<laughs> ครับเนี่ย คุณพีทเอาที่เดิม
อีกสองเที่ยวเสร็จแล้วมั้ง
ครับ เห็นลูกพี่บอกอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวอย่าลืมขุดแล้วขุดจกมาแล้วกดเอาขยะลงไปแล้วเขี่ยให้มันสวยๆเกาให้สะอาดดีนะ
เขาแก่ เฮียฝังเหรอ
ฝัง
เอก มาเร็ว โอ้ เดี๋ยวโกยเอามาเร็ว HINO 500นะครับ ติดแก๊สนะครับวันนี้ พวงมาลัยโดยป๋าต๋อม18 ล้อยาวๆเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ใกล้แล้ว ฮะ ถอยมาเลยผมบอก ออกรั้วนะครับรั้วแคบๆ18 ล้อนะฮะก็ถอยได้นะฮะ รั้วแคบๆนะครับนี่ มาเลยสบาย ไป ผ่านแล้วไปเลย แคบเลยครับ แต่ป๋าต๋อมก็ทำได้นะ สบาย <laughs> หวุดบิดครับ <laughs> หวุดบิดหวุดบิด ไม่คันหนึ่งแล้วครับนี่ อันนี้พวงมาลัยโดยพี่แหลมนะครับ อ้าว อะไรกันยึกยักยึกยัก โอ้แคบเลยนะ ตีวงเลยครับ ดูฝั่งนี้กันครับ จะจมไหมนี่ พี่อย่าไปใกล้เด้อ ไปใกล้สระเด้อ ไปใกล้สระเด้อ โอ้ พอแล้วเอาเลย อันตราย พอแล้วพอแล้ว นี่มันสระน้ำนะฮะ อันตรายเดี๋ยวจมลงสระน้ำแล้วนี่ อันตรายเด้อ พอพอพอ พอแล้วพอแล้วอันตราย ยกเลย ยกเลยลูกพี่ <laughs> ยังถอยอีกเนาะ โอ้ สุดยอดนะพี่แหลมนะ ไม่ยอม ไม่ยอมผมโกยเยอะๆนะครับ เยี่ยมมากเลยพี่แหลม อันนี้สีเขียวนะครับ ยังรอเลยคันนี้ยังรอยังรอ กระทะก็รอ คนก็รอนะครับคันนี้ ฮะ เอาอีก
ฮะ
นู่นน่ะถมนู่นน่ะ นี่เขาให้ถมปิดไปเลย
ปิดอะไร
นะไม่พอหรอก
ปิดอะไร
เนี่ยถมปิดไปเลย ทำเป็นสี่เหลี่ยมเลยอ่ะ
เว้นอ่างน้ำไว้เหรอ
ครับ
เราไปนู่นด้วยนะ
นะป้าต๋อมมองดูเป็นยังไงหลายเที่ยวไหม ก็น่าจะอีกคนละเที่ยวลองดูอ่ะ
แต่สูงขนาดนี้คนเที่ยวมาอยู่แล้ว
นะ เนี่ยอ้อมไปนู่นอ่ะ
ยันรถหนามเลยป่ะล่ะ
ครับครับเหลือสระตรงนี้ไว้
ปรับระดับยังอ่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ครับ
เที่ยวเที่ยวเป็นมะลา
เฮ้ยคนละเที่ยวลองดู เดี๋ยวผมปรับก่อน เดี๋ยวผมปรับก่อนนะ หัวลากถอยนะฮะ ฝีมือเลย คลิปนี้จะขับไมโครนะครับนี่ขับไมโครไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ เอาไว้ถ่าย ได้ถ่ายตอน รถมาดำดินนะครับ เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งครับ ลั่นหน่อย นี่ฮะ <laughs> สามชาสามชา สามชาพี่แหลมนะ <laughs> เอา ปลาต่อมไม่แล้วต่อมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวล่วง ปลาต่อมมาแล้วฮะ ดำดูก่อนเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจ อันตรายนะครับอยู่ใกล้บ่อ รถหนักๆอย่างนี้นะ เนี่ยใกล้บ่ออันตรายนะครับมีบ่อ ใกล้บ่ออันตรายมากเลยครับเนาะ ใจเย็นเด้อป๋า ปลอดภัยไว้ก่อนทีมงานเรา <laughs> ไว้ใจไม่ได้ ดูเขาไปนะ ยอดสุดยอดฝีมือ อ้าวทำไมไม่มาฝั่งนี้มาไม่ได้ โอ้ม้วนออกเลยนะฮะ เทรลเลอร์ยาวจะม้วนออกไปเลย ม้วนออกได้นะครับ สบายเลย เดี๋ยวอีกคันหนึ่งดำต่อกันเลยครับ เดี๋ยวผมเอาแมคโครเขี่ยเข้ามาเอง บ่อเอาไว้นะครับบ่อลูกนี้ เจ้าของที่ให้เอาไว้นะครับ เอาไว้เลี้ยงปลาเอามาแล้วครับพี่แหลมเรา อย่าไปใกล้ได้ไปแหลมตกเด้อ นี่ ลำไหนอะ บอกเขาก่อน ขยับใหม่นะ อัดตูดแล้วครับวันนี้เต็มแล้ว อย่าไปใกล้บ่อนะพี่แหลมนะ โอ้ มาเร็ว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  พอยกเลย นะ HINO 500แต่งรอ แต่งรอกันเลยนะ ติดเจ็ตนะครับ แต่งรอกันเลย อันนี้สีเขียว สีเขียว สีเขียวแมลงทับ นะฮะคันนี้ สีเขียวแมลงทับเลย ไปเลยลูกพี่ยาวไปเลย เอามาแล้วครับ พี่แหลมนะฮะ18 ล้อยาวกันเลยนะครับ นี่แกจะจบแล้วครับ ใกล้จบแล้วนะฮะ นี่ สองพ่วง น่าจะเต็มอยู่นะครับ สองพ่วงนะ นี่เหลือไม่เยอะครับ นี่เหลือแค่นี้ครับ เหลือไม่เยอะ เอามาเลยพี่ พี่พ่อ พ่อ เสียวตกสระ พี่พอแล้ว พ่อ ยกเลยพี่ <laughs> เดี๋ยวตกสระนะฮะ ปลอดภัยไว้ก่อนเรา8 ล้อยาวๆเลยครับ8 ล้อยาวๆใหญ่ๆเลย ที่หมดแล้ว นี่ฮะ ครับ เที่ยวนี้น่าจะจบนะครับผม ป๋าตอมนะฮะ จบท้ายดูหน่อยป๋า เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับผม พี่แหลมมาแล้วนะครับ นี่ ถ่ายไม่ทันตอนโบกนะครับ ดูตอนดำเอานะครับ นี่ จะจบแล้วครับอีก2 เที่ยวน่าจะจบนะฮะ ไปแล้วครับพี่แหลม เดี๋ยวรอตะตอมอีกเที่ยวหนึ่งครับก็จบแล้ว งานถมที่เรา นี่ครับ ขับแมคโครอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายนะฮะ